หากจะพูดถึงสัตว์อันตราย ท่านผู้ชมก็อาจจะนึกไปถึงสัตว์มีพิษในทวีปออสเตรเลีย หรืออาจจะเป็นสัตว์นักล่าในทวีปอเมริกาใต้หรือทวีปแอฟริกา ซึ่งคงจะไม่มีท่านผู้ชมท่านไหนแน่นอนครับ ที่จะนึกไปถึงสัตว์อันตรายในทวีปยุโรป แต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับ ว่าในทวีปยุโรปแห่งนี้ แม้ว่าจะมีสัตว์นักล่าที่เป็นอันตรายน้อยกว่าทวีปอื่นๆ แต่ก็มีสัตว์มากมายหลายชนิดเช่นกัน ที่มีความอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ต่างๆ รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของสัตว์ 8 ชนิด ที่เป็นอันตรายมากที่สุดในทวีปยุโรป ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ กวางมูสสัตว์ที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ที่สามารถพบได้ตามป่าเขตหนาว รวมไปถึงเขตอบอุ่นบริเวณซีกโลกเหนือ ซึ่งสายพันธุ์กวางมูสที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้น จะอาศัยอยู่ในป่าไทก้าแห่งทวีปอเมริกาเหนือ แต่แม้ว่ากวางมูสที่อาศัยอยู่ในยุโรปเหล่านี้ จะมีขนาดของตัวที่เล็กกว่า แต่ความอันตรายของพวกมันนั้น ไม่แตกต่างจากกวางมูสขนาดใหญ่เหล่านั้นเลยครับ เนื่องจากในแต่ละปีมักจะมีมนุษย์ถูกเจ้าสัตว์ชนิดนี้ทำร้าย ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเข้าชน หรือจะเป็นการวิ่งตัดหน้ายานพาหนะบนท้องถนน โดยเฉพาะในประเทศฟินแลนด์ที่มักจะมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นบนท้องถนน เนื่องจากถูกกวางมูสวิ่งตัดหน้ารถอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งเหล่าประเทศที่ตั้งอยู่แถบสแกนดิเนเวีย การที่มนุษย์เสียชีวิตเพราะว่าขับรถชนกวางมูสมีจำนวนมากกว่าการเสียชีวิตกว่าสัตว์กินเนื้ออย่างฉลาม และสัตว์มีพิษอย่างงูและแมงกะพรุนอีกด้วย ในปัจจุบันโลกของเราต้องเผชิญกับสภาวะโลกร้อน จึงเป็นเหตุให้หมีขั้วโลกเหล่านี้ ที่โดยปกติแล้วจะอาศัยอยู่ที่ขั้วโลก ต้องทำการเดินทางหาอาหารไกลขึ้น จนที่ในบางครั้งมันอาจจะเข้ามาใกล้กับที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ซึ่งพื้นที่ที่กำลังเผชิญหน้ากับปัญหานี้ นั่นก็คือเขตปกครองตัวเองกรีนแลนด์ ดินแดนที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเดนมาร์กที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปยุโรป จนทางการของกรีนแลนด์ต้องออกมาประกาศว่า อนุญาตให้ผู้คนทำการยิงหมีขั้วโลกได้ หากพวกมันพยายามเข้ามาใกล้ และมีพฤติกรรมท่าทางที่จะทำร้ายมนุษย์ เนื่องจากพวกเขาได้รับรายงานว่าหมีขั้วโลกทำร้ายมนุษย์มากขึ้น จนถึงขั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแล้วหลายรายนั่นเอง หากจะพูดถึงสัตว์ที่ชื่อว่าฮันนี่แบดเจอร์ท่านผู้ชมก็อาจจะนึกไปถึงสัตว์นักบู๊แห่งแอฟริกา ที่กล้าเผชิญหน้ากับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองหลายเท่า แต่สำหรับในทวีปยุโรปแห่งนี้ ก็มีญาติของฮันนี่แบดเจอร์อาศัยอยู่เช่นกันครับ ซึ่งพวกมันถูกเรียกว่าแบดเจอร์ยุโรป โดยพวกมันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากญาติของมัน ซึ่งจะสังเกตได้จากลายที่อยู่บริเวณหัว ที่จะมีลายแถบสีขาวผสมอยู่ อีกทั้งเจ้าสัตว์ชนิดนี้ มันไม่ได้ไปหาเรื่องสัตว์นักล่าเหมือนญาติมันนะครับ เพราะว่าสัตว์ที่โดนแบดเจอร์ยุโรปก่อกวนมากที่สุด นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงของมนุษย์อย่างสุนัขที่มักจะโดนแบดเจอร์ยุโรปเข้ามาก่อกวนและทำร้ายร่างกาย ซึ่งรวมไปถึงชาวนาและผู้เลี้ยงปศุสัตว์ต่างๆ ที่มักจะโดนแบดเจอร์ยุโรปเหล่านี้เข้ามาก่อกวนอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย หมาป่าสีเทา สัตว์ที่ในหลายศตวรรษที่ผ่านมา เคยถูกยกให้เป็นศัตรูตัวฉกาจของมนุษย์ เนื่องจากในอดีต หมาป่าเหล่านี้ได้กระจายพันธุ์ไปทั่วยุโรป จนในช่วงต้นทศวรรษที่ 1900 ชาวยุโรปได้ร่วมมือกันกำจัดพวกมัน จนประชากรหมาป่าเหล่านี้เริ่มลดน้อยลง ก่อนที่ในช่วงทศวรรษที่ 1970 พวกเขาจะเริ่มมีคำสั่งห้ามทำการล่าหมาป่า แต่ทว่าในปัจจุบันการขยายพันธุ์ของหมาป่าในยุโรปได้เริ่มเพิ่มมากขึ้นทำให้เหล่าชาวนาและผู้ที่เลี้ยงปศุสัตว์ต่างประสบปัญหาจากการที่หมาป่าเหล่านี้ลักลอบเข้ามาทำร้ายและกินสัตว์ในฟาร์ม ซึ่งรวมไปถึงการทำร้ายสมาชิกในครอบครัวผู้เลี้ยงที่ส่วนมากจะเป็นเด็กและผู้หญิงซะส่วนใหญ่อีกด้วย หมีสีน้ำตาลหมีที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ที่สามารถพบได้ในทวีปยุโรปและทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งในทวีปอเมริกาเหนือนั้น ผู้คนจะเรียกหมีชนิดนี้ว่าหมีกริซลี่ แต่สำหรับทวีปยุโรปแห่งนี้ พวกเขาจะเรียกพวกมันว่าหมีสีน้ำตาล โดยที่เจ้าสัตว์ชนิดนี้ ปกติแล้วมันจะหลีกเลี่ยงที่จะพบเจอผู้คน แต่ทว่าในตามป่าและเขตอุทยาน โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือของประเทศอิตาลี มักจะมีรายงานสัตว์เลี้ยงของชาวเกษตร ที่ถูกหมีสีน้ำตาลเหล่านี้ทำการโจมตี จนสัตว์เลี้ยงของพวกเขาถึงแก่ความตายอยู่เป็นประจำ อีกทั้งยังมีรายงานอีกมากมาย ที่ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาวิ่งระยะไกลรวมไปถึงนักปั่นจักรยาน ที่มักจะโดนหมีสีน้ำตาลเหล่านี้วิ่งไล่หรือว่าออกมาทำร้ายระหว่างทางนับครั้งไม่ถ้วนอีกด้วย ไม่ใช่เฉพาะบนพื้นดินเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมที่จะมีสัตว์อันตรายอาศัยอยู่ในทวีปยุโรปบริเวณใต้ท้องทะเลและมหาสมุทรก็มีสัตว์นักล่าอยู่ชนิดหนึ่งครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวและผู้คนในพื้นที่บริเวณชายฝั่งหวาดผวานั่นก็คือฉลามสัตว์ที่สามารถพบได้ตามมหาสมุทรทั่วโลกแต่สำหรับในทวีปยุโรปแห่งนี้แม้ว่าการที่มนุษย์ถูกฉลามเหล่านี้โจมตีจะเกิดขึ้นน้อยกว่าในอเมริกาและออสเตรเลียแต่ทว่าในแต่ละปีก็มักจะมีผู้คนนับสิบรายที่ถูกฉลามโจมตีในขณะเล่นน้ำหรือว่ากำลังทำการเล่นกระดานโต้คลื่นแต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าฉลามเหล่านี้จะน่ากลัวสักแค่ไหนชาวประมงส่วนใหญ่ในทวีปยุโรปก็ยังนิยมทำการล่าฉลามเพื่อเอาเพียงแค่ครีบก่อนที่จะทิ้งร่างของฉลามที่ยังมีชีวิตอยู่ลงทะเลและปล่อยให้พวกมันค่อยๆตายไป ช่างน่าสงสารฉลามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม หมูป่า สัตว์ที่ท่านผู้ชมหลายท่านคุ้นเคย ที่มักจะเจอชื่อของมันในเมนูร้านอาหารป่า แต่สำหรับในทวีปยุโรปแห่งนี้ หมูป่าจะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งครับ ที่มีความอันตรายต่อมนุษย์มากที่สุด เนื่องจากพวกมันเป็นสัตว์ที่ว่องไว และมีอุปนิสัยที่ก้าวร้าว ที่พร้อมจะโจมตีสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เข้าใกล้ จึงทำให้ในแต่ละปีจะมีผู้คนหลายร้อยชีวิต ที่ถูกหมูป่าเหล่านี้ทำร้ายร่างกายนั่นเอง แมงกระพรุนไฟหมวกโปรตุเกสหรือว่าแมงกระพรุนเรือรบโปรตุเกสแมงกระพรุนที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกอีกชนิดที่เทียบเท่าได้กับพิษของแมงกระพรุนกล่องและแมงกระพรุนอิราคุจิโดยสำหรับในทวีปยุโรปแห่งนี้จะสามารถพบพวกมันได้มากตามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งพิษของพวกมันนั้นจะออกฤทธิ์ในรูปแบบของการทำลายระบบประสาทผิวหนังหัวใจทำให้ผู้ที่ถูกต่อยจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนและอาจจะเกิดสภาวะหัวใจล้มเหลวก่อนเข้าชายฝั่งจนต้องเสียชีวิตก่อนได้รับการรักษานั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์ 8 ชนิดที่อันตรายที่สุดในทวีปยุโรป ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้รายการของเราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ